เกษตรอำเภอศรีสงครามจัดงาน Field Day เดินหน้าสู่ฤดูกาลผลิตใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชูแตงโมไร้เมล็ดเป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชที่ปลอดภัย พร้อมให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแก่เกษตรกรที่เข้ามาร่วมงาน วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ไร่คุณเตือนใจ บ้านคำสะอาด หมู่ที่ เก้า ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม นายนิมิตชัยรัตน์ ปลัดอำเภออาวุโส เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อการเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีนางวัฒนารัตนวงศ์ เกษตรอำเภอศรีสงคราม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ โดยมีส่วนราชการในพื้นที่ให้บริการด้านการเกษตรแก่เกษตรกรที่มาร่วมงาน มีการกำหนดจุดคัดกรองตามมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำหรับการจัดงานวัน Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยกิจกรรมหลักสถานีเรียนรู้เพื่อการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรจำนวน ห้า สถานีดังนี้ หนึ่ง การปลูกแตงโมไร้เมล็ดในระบบโรงเรือนและพื้นที่หลังฤดูทำนา โดยวิทยากรจากกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่แตงโมไร้เมล็ด เกษตรกรจะได้รับความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตแตงโมไร้เมล็ด สอง การใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทนการใช้สารเคมีและมาตรฐานสินค้าเกษตร โดยวิทยากรจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครพนม คอยให้ความรู้และคำแนะนำในด้านมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร พร้อมวิธีการผลิตและการใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทนการใช้สารเคมี สาม การลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิตข้าว โดยวิทยากรจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนคร เกษตรกรจะได้รับความรู้ในเรื่องการลดต้นทุนการผลิต การบริหารจัดการศัตรูข้าว และการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวให้มีคุณภาพ สี่ การจัดการระบบสหกรณ์และการตลาด โดยวิทยากรจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนม เกษตรกรจะได้รับความรู้ข้อดีของการรวมกลุ่ม การเป็นสมาชิกสหกรณ์ และสวัสดิการของสมาชิกสหกรณ์ ห้า ปศุสัตว์ โดยวิทยากรจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีสงคราม เกษตรกรจะได้รับความรู้ในเรื่องโรคพิษสุนัขบ้า คำแนะนำในการใช้ยาปฏิชีวนะ การป้องกันและดูแลรักษาโรคลัมปีสกินในโคและกระบือ
คือได้ความรู้นะคะเนาะจากฐานเรียนรู้ทั้งห้าฐานนะคะ โดยส่วนตัวก็คือทำเกษตรอยู่แล้วนะคะ
ทั้งห้าฐานเนี่ยเราจะเอาฐานไหนไปปรับใช้ได้มากที่สุดครับ
ของกรมวิชาการค่ะ การทำชีวภัณฑ์ด้วงปราบศัตรูพืชนะคะ บี ที ปราบโนจะพยายามไปปรับใช้ในสวนให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ
อีกทั้งยังมีการให้บริการด้านการเกษตร การจัดนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคี ทีมข่าวประชาสัมพันธ์ งานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม